และสิ่งที่อยู่ตรงนั้นเพื่อนๆนะครับคือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแห่งวงการเครื่องดูดฝุ่นครับเล็กกระจิ๋วหลิวมันคือเครื่องดูดฝุ่นไร้สายและแบบเล็กจิ๋วมากครับไม่น่าเชื่อเครื่องดูดฝุ่นจริงๆนะครับมาเดี๋ยวผมแกะกล่องและทดลองใช้ให้ดูนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเรามาดูกันครับเครื่องดูดฝุ่นเล็กแค่เนี้ยมันใช้ได้จริงเหรอแบบ โม้หรือเปล่าเอ้ยแบบทำขายหลอกเอามาเอาเฮ้ยดูดไม่ได้จริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามาลองดูกันนะ อึ๊บนี่เปิดออกมาแน่นอนครับการมีลูกสาวสีชมพูอยู่แล้วครับมันจะมีสามสีนะครับขาวเขียวและชมพูผมจะสีชมพูมาเลยหวานแหววนะครับดูในกล่องก่อนนะครับมีอะไรบ้างฮึบเทมาให้หมดเลยเอ้ยเอ้ยอะไรหล่นอ่าเอาเป็นพวกแปรงนะครับเอ้ยโอ้ นี่อ่าคือที่ผมดูตัวอย่างมานะครับเขาใช้เนี่ยถูกับโต๊ะแป๊บดูสะอาดหมดเลยนะครับแต่เขามีตัวนี้มาให้อ๋อด้านล่างเป็นอย่างนี้นะครับมีแปรงมีอะไรเขามีตัวต่อมาให้เหมือนใช้ดูดแบบตามซอกอะไรก็ได้ด้วยนะครับเยี่ยมมากแล้วก็มีแปรงปัดฝุ่นแคะฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับสายชาร์จนะครับเป็นแบบไมโครส่วนนี้ก็คือคู่มือนะครับมีวิธีการใช้งานอะไรพร้อมทั้งหมดเลยนะครับผมศึกษามาแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีเดียวนะครับของออกไปก่อนนะมา ดูที่ตัวของของเรากันครับ Smart Helper ครับเห็นไหมคือเอาจริงนะมันเหมือนแบบ เครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กเอาไว้ใช้งานงานเล็กๆเช่นบนโต๊ะอ่าอาจจะแบบโต๊ะเลอะฝุ่นเยอะหรือว่าดูดตามคีย์บอร์ดตามซอกคอมอะไรประมาณนั้นนะไม่ได้ใช้แบบว่าดูดฝุ่นในบ้านหรือตามกำแพงหน้าต่างขนาดนั้นผมว่ามันมันเกินไปมันไม่ได้มีคุณสมบัติมากถึงขนาดนั้นแค่พอใช้ได้ส่วนเล็กๆประมาณนี้นะครับก็ดูตัวมันอีกเล็กนิดเดียวนะครับอันนี้อันนี้มีมีฐานไหมเดี๋ยวนะ อ๋อมีมาเลย ปรับไปสองระดับด้วยครับด้านบนนี้ครับเปิดปิดได้ปุ่มเดียวนี่ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับเปิดปิดได้ปุ่มเดียวนะครับ กดหนึ่งครั้งเปิดเห็นไหมระดับหนึ่งกดอีกครั้ง ระดับสอง กดอีกครั้งปิดนี่ครับเมื่อกี้ที่ผมกดครับมันจะมีเนี่ยมันดูดข้างล่างนี้มันหมุนนะครับเขาบอกว่าระวังอย่าเอามือเข้าไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมเป็นรูปมืออย่าเอามือเข้าไปนะจ๊ะมันมันมันหมุนโดนมือนะจ๊ะก็คือเนี่ยแหละที่ดูดลมเข้าเลยนะครับแล้วแบบมัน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 ใช้งานง่ายอย่างนั้นจริงๆเหรอเดี๋ยวลองใช้ให้ดูแล้วจะเข้าใจนะครับอันดับแรกเราเปิดมาดูข้างในก่อนดีกว่าเนาะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าเราเปิดมาดู นี่อ่ามันต้องแกะอีกดิอ่านี่แกะได้อีกอ่า อ๋ออ๋อนี่คือตัวหมุนนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวดูอ่า โอ้พอจะเข้าใจแล้วครับคือ เขาไม่ได้ใช้หลักการแบบ โอ้ยเหมือนเครื่องดูดฝุ่นแบบตัวดูดระดับอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ เข้าใจอารมณ์หมาพัดลมคล้องคอพวกนั้นไหมครับเป็นแบบตัวแบบทำความเย็นอย่างนั้นอันนั้นคือลมเป่าออกมาแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ดูดลมเข้าไปนั่นเองนะครับและพอดูดเข้ามาปุ๊บมันจะมีตัวนี้ตัวที่เหมือนแบบเป็นกรองข้างในเลยเนี่ยด้านข้างเนี่ยช่องที่ลมจะดูดเข้าแต่ว่าตัวนี้ติดไว้เพื่อไม่ให้เข้ามาโดนใบพัดติดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บอ่าเดี๋ยวดูมันก่อนอ่ะนั่นแปลว่าเขาดูดมาฝุ่นต้องอยู่ในบริเวณนี้และบริเวณนี้แค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีตัวกรองไม่ได้มีอะไรนะแค่นั้นเลยจริงๆนะเฮ้ยโหเจ๋วเฮ้ยไอเดียคน คนคิดเอ้ยเจ๋งมากเลยครับเขาเขาทำอะไรยังไงยังไงเจ๋งมากเลยนะ อ่าตรงนี้มีจุดที่ต้องระวังเวลาประกอบนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับจะเป็นร่องตรงนี้แล้วก็ที่ดำๆตรงนี้ก็จะมีเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันทั้งสองข้างไหมอ่าทั้งสองข้างนะครับเวลาใส่ใส่สามเหลี่ยมให้ตรงกันอย่างนี้นะครับถึงจะใส่เข้าได้ถ้าเบี้ยวกัน ใส่ไม่เข้าไม่ลงล็อกสามเหลี่ยมตรงกันใส่ลงล็อกได้นะครับแล้วมันจะหมุนไม่ได้ตรงนี้ก็เหมือนกันมีสามเหลี่ยมบอกจุด mark ไว้นะครับว่าเป็นจุดใส่อะไรเงี้ยเล็งให้ตรงปุ๊บแล้วก็หมุนกลับมาครับมันเป็นตัวเนี้ยตัวเนี้ยหมุนลงร่องนี้นะครับเป็นแง่งๆอยู่ตรงนี้แค่นี้เองง่ายๆ ปึ๊บสามเหลี่ยมตรงหมุนกรึบ เอ้ยไม่ลงล็อกอันนี้เอาไหมกรึบกรึบอ่าโอเคลงล็อกอย่างนี้ได้อ่าเรียบร้อยเวลาใช้งานครับปึ๊ดไปกับโต๊ะอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับมาอ่าเอาเป็นพวกกระดาษทิชชู่นะครับผมเอากระดาษทิชชู่แบบ เยอะๆโรยๆโรยๆเศษเล็กๆเยอะๆแล้วกันอ่าคือจริงๆแล้วเขาคงไม่ค่อยได้กระดูดกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่พวกนี้ก็คือปัดโกยหมดเลยนี่คือแค่การทดลองใช้ให้ดูนะครับอ่า นี่นะ อ่ะโอเคนี่เต็มโต๊ะแบบนี้มาดูกันครับว่าเจ้าเครื่องดูดฝุ่นของเราจะเอาอยู่หรือไม่เพื่อนๆว่าไงครับได้หรือไม่ได้ผมลองแค่เบอร์หนึ่งพอลองดูก่อนถ้าเบอร์หนึ่งไม่พอค่อยไปเบอร์สองนะโอเคอ่ะไป เบอร์หนึ่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ยดูเข้าเห็นเห็นเลยอ่ะ นี่ดิ เฮ้ย โอ้ วู้ เบอร์หนึ่งพอ จบเลย เฮ้ย ของจริงนะครับไม่ใช่มายากลนะครับผมไม่ได้เล่นมายากลไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรนะครับมันดูดเข้าไปหมดเลยจริงๆนะครับเอ้ยจริงเหรอเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเปิดออกมาข้างในเป็นยังไงอ๋อเห็นไหมครับผมบอกกระดาษพวกเศษฝุ่นมันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราจะทำความสะอาดก็แค่ดึงตรงนี้ออกมานี่เทออกมาเทออกมาเห็นไหมครับมันจะติดอยู่ตามขอบๆนี่แหละเพราะว่ามันมีตัวเหมือนแบบแผ่นกรองไว้อยู่ประมาณนั้นนี่ เห็นป่ะเมื่อกี้ทั้งหมดแล้วออกมาแล้วนี่เอ้ยโอ้ใช้งานง่ายครับ เน้นง่ายเลยบอกเลยอันนี้คือไม่ได้แบบเอ้ยโอ้โหต้องแบบแรงดูดเยอะต้องอะไรอย่างนั้นเอาแบบง่ายๆเลยพัดลมพัดดูดเข้าปุ๊บแล้วก็เทออกมาได้ตรงๆง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยแจ๋วว่ะโอ้นี่แค่เบอร์หนึ่งนะอ่าถ้าเบอร์สองอ่ะผมเปิดเบอร์สองแล้วดูดกึ๊บเดียวหมดเลยไหมอ่ะดูอีกทีนะอ่ะ เบอร์สอง วืบ เรียบร้อย โอ้ ว้าว แจ๋วครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่แบบมินิมอลมากครับเนี่ยพวกโต๊ะเล็กๆอะไรพวกเนี้ยสบายดูดได้ชิวๆเลยนะครับอ่าทีนี้เรามาเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงมันมีตรงหัวที่ผมบอกมีหัวที่ให้มาอ่าลองดูฉีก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 อ่ะ อึ๊บอ่ะฉีกออกหน่อยอึ๊บอึ๊บอุ้ยอันนี้เป็นม้วนซะแล้วใช้ได้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วเล็กๆอ่าอันนี้แบบเปรียบเสมือนเป็นพวกขี้ฝุ่นหยากไย่อะไรพวกนี้แล้วกันนะครับอ่ะเราเสียบตัวนี้เข้าไปลองดูกึ๊บอ่ะ เฮ้ย ดูดได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าอันนี้มันแผ่นใหญ่ไปหน่อย มันจะติดที่หัว ใช่ไหม อ่า แต่ก็ไม่มีปัญหา แสดงว่าอันเนี้ยใช้สำหรับแบบที่เล็กมากๆอันเมื่อกี้คือแผ่นมันใหญ่ไปนิดนึง มันเลยแบบติดที่หัวซะเยอะนะครับ แต่ก็มีปัญหาก็เข้าได้หมดอยู่ดีนะ ปัดออกมา โอ้ ไหน ว้าว อยู่นี่หมดเลย โอ้โห อ๋อ แล้วพอดูดไปเยอะๆ มันเหมือนแบบเป็นรวมเป็นกองเดียวเลยเห็นไหม แต่ตอนแรกที่เมื่อกี้มันแยกกันอยู่ พอเราดูดนานๆ ทุกอย่างรวมเป็นกองเดียวเนี่ยออกมาทิ้งง่าย เฮ้ย เจ๋ง สุดยอดครับ นี่ครับคือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแห่งวงการของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ไม่น่าเชื่อเล็กกระทัดรัดจิ๋วเดียวแบบนี้ แต่ว่าใช้งานได้จริงครับ สุดยอด เฮ้ย ส่วนตัวผมประทับใจมากนะครับ แล้วแบบมีแปรงมีเปิงเงี้ย เวลามันเลือกอะไรก็ปึ๊บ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 ไม่มีปัญหา โอ้โห สุดติง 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 อ่ะ นี่แหละครับ สุดยอด เป็นไง เครื่องดูดฝุ่นแบบมินิมอล แบบพกพาแบบ อ่า แบบดูดใช้ บนโต๊ะเล็กๆอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ มีสายชาร์จพร้อม มีแปรงปัดพร้อม สมมติว่ามันไม่ออกอะไรเงี้ย แล้วก็ปัดปัดปัดได้นะครับ นี่อุปกรณ์พร้อมครบคู่มือ เยี่ยม ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจตัวนี้นะครับ จัดได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ บอกเลยราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ทำได้ขนาดนี้เหลือจะเชื่อเลยนะครับ ว้าว นะครับ ก็คือของสุดเจ๋งที่ผมมารีวิวเพื่อนดูอีกหนึ่งตัวในวันนี้ครับ เครื่องดูดฝุ่นตัวจิ๋ว super minimal ครับ อ่า อันนี้อันนี้ชื่อเป็นทางการเขานะครับ Desktop Cleaner นะครับ อ่า ไว้แบบทำความสะอาดโต๊ะนั่นเองนะครับ ไม่ได้ว่าเอาไว้เปิดคอมขึ้นมาปุ๊บ แล้วเอานี้ไปดูดหน้าจอ Desktop อย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ คนละ Desktop กันนะครับ <laughs> Desktop ตัวโต๊ะทำงานนะ อ่า โอเคครับ นี่แหละครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ยังไงผมฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมเจอของเจ๋งๆ แปลกๆใหม่ๆแบบนี้ ผมได้จับมาดูเพื่อนทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ